ที่ซูเราะห์อัตเตาบะฮ์ที่อาจารย์ยกมาเกี่ยวกับเดือนสี่เดือนที่เนี่ยที่เป็นซูเราะห์อัตเตาบะฮ์ใช่ไหม
เอ่อ อายะ อายะที่สามหก
มีผู้ถามถามว่าทำไมซูเราะห์อัตเตาบะฮ์ถึงไม่มีบิสมิลลาห์ครับ
เออ
อืม
เป็นคำถามดีมากนะ
ครับ
ถ้าพี่น้องในเปิดในอัลกุรอานดูเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์
ใช่
หนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์ตามการเรียงที่ที่ถูกระบุเรียงไว้ในอัลกุรอานว่าเปิดมาก็
ครับ ใครเป็นคนเรียงครับอาจารย์ครับ
อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
อืม
คืออัลกุรอานเนี่ยเนี่ยบนไล่ยาวเลยอัลกุรอานเนี่ยจะทยอยลงมา
อืม
อัลกุรอานจะลงมาสองช่วงช่วงแรกเขาเรียกว่ายุมละตันวาฮิดะตันลงมาทั้งหมดครบทีเดียวเลย
อืม
ครบทีเดียวเลยทั้งหมดครบเลยเนี่ยอัลลอฮ์ก็บอกอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกัดรเราได้ประทานทั้งหมดมาทีเดียวเนี่ยนะในคืนไลลาตุลกัดในคืนรอมฎอนนั่นแหละ หลังจากนั้นอัลลอฮ์จะให้ยิบรีลเนี่ย
ทยอยลงมา
ทยอยลงมาให้กับนบี
อื
ในช่วงระยะเวลายี่สิบสามปี
ม อืม
ตรงนี้ลงมาตรงนั้นตรงนั้นอ้าวแล้ว
คือลงมาชั้นฟ้า จำชื่อไม่ได้คือหมายถึงว่าอัลลอฮ์ให้มาเนี่ยครบแล้วทีเดียวลงมาอยู่ชั้นฟ้าชื่ออะไรจำไม่ได้เสร็จแล้วก็ค่อยทยอยลงมา
ครับ เอ่อมาที่เราฮิลมะฮูดบัยตุลอิซซาในสมาอิดดุนยาแล้วก็ไล่เรื่อยมา
อ่า ครับ อ่า อ่า
ทยอยเอามา
อืม
ในยี่สิบสามปีตอนนี้เวลาที่ยิบรีลนำเอามาให้เนี่ยไม่ได้เรียงอายะห์ไม่ได้เรียงซูเราะห์ไม่ได้เรียงอะไรอย่างนี้เอาอายะห์นู้นลงมาตรงนี้อายะห์นู้นลงมาตรงนั้น
แล้วแต่เหตุการณ์
แล้วแต่เหตุการณ์
ครับ
แล้วถามว่าเอาแล้วใครมาเรียงให้ล่ะนบีก็ไม่ได้เรียงเองนะ
อืม อืม
อัลลอฮ์จะให้ยิบรีลเนี่ย มาเรียงให้กับนบีมาทบทวนให้นบีในทุกๆรอมฎอนเลย
อื
แต่ตรงนี้อ่านอย่างนี้อ้าวพอนบีก็อ่านให้บรรดาซอฮาบะห์ฟังเพราะงั้นไอการไล่เรียงเนี่ย
ม พออ่านก็ก็มีการบันทึกไว้อืม
การไล่เรียงเนี่ยก็มีมาตั้งแต่ในยุคของนบีการบันทึกก็มีตั้งแต่ในยุคของนบีการรวบรวมก็มีในยุคตั้งแต่ในยุคของนบี
ครับ
พอมันในยุคของบรรดาคอลีฟะห์ก็มีรวม รวมได้ระดับหนึ่งมามารวมจุดใหญ่เลยก็ในยุคของอุสมาน
อืม
บินอัฟฟาน
ครับ
แต่นี้ในเวลาเราเปิดดูเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์ทั้งหมดเนี่ยแต่ละซูเราะห์จะขึ้นต้นบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ครับ
ถ้าพี่น้องเปิดกุรอานไม่ได้อยู่ตรงหน้าเราซะด้วย ถ้าพี่น้องเปิดอัลกุรอานมาเนี่ย พอขึ้นต้นเนี่ยจะเจอ ชื่อซูเราะห์ชื่อบท เนี่ยชื่อบทเสร็จแล้วก็จะบอกว่ามักกียะห์หรือมะดานียะห์
อืม
แปลว่าซูเราะห์เนี่ยลงก่อนอพยพหรือหลังอพยพ
ครับ
เสร็จแล้วก็บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมแล้วก็ขึ้นต้นซูเราะห์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนพอหมดอัลฮัมก็ขึ้นใหม่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมซูเราะห์บะเกาะเราะห์อะลิฟลามมีมซาลิกัลกิตาบพอหมดซูเราะห์บะเกาะเราะห์ไปอาลาอิมรอนขึ้นใหม่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานคือทุกซูเราะห์พอหมดซูเราะห์พอขึ้นใหม่มีบิสมิลลาห์
บิสมิลลาห์ทั้งนั้นเลยใช่
แต่เนี่ยคนเจ้าสังเกตได้ไหม
อืม
เขาบอกว่าอ้าวแล้วทีสมัยซูเราะห์อัตเตาบะห์ ทำไมไม่ขึ้นโดยบิสมิลลาห์เพราะหนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์เนี่ยมีอยู่หนึ่งร้อยสิบสามซูเราะห์ขึ้นโดยบิสมิลลาห์ทั้งหมดเลยมีซูเราะห์นี้อันเดียวแหละ
อืม
อยู่ๆก็ขึ้นบารออะตุมินัลลอฮ์
อืม
ไม่ได้ขึ้นบิสมิลลาห์
อืม
เดี๋ยวจริงไหมจริง
ใช่ใช่
ซูเราะห์เตาบะห์เนี่ยบางคนก็เรียกว่าซูเราะห์บะรออะห์เพราะขึ้นขึ้นต้นคำของซูเราะห์ซูเราะห์บะรออะห์ มีนักวิชาการที่พยายามที่จะทำความเข้าใจ ว่าซูเราะห์บะรออะห์หรือซูเราะห์เตาบะห์เนี่ยเหตุที่ไม่ได้ขึ้นต้น ด้วยบิสมิลลาห์เพราะยังเป็นข้อความต่อเนื่องที่มาจากซูเราะห์อัลอัมฟานก่อนหน้า
อืม
หรือบางคนก็บอกว่าซูเราะห์เตาบะห์ก็เป็นหนึ่งในซูเราะห์ของอัมฟานด้วยแต่มีข้อบัญญัติเฉพาะที่แยกแยกมาเฉพาะแล้วเรียกบะรออะห์หรือเรียกเตาบะห์ก็เท่านั้นเอง
อืม อืมครับ
ก็ไม่มี
ก็
ไม่มีบิสมิลลาห์ระบุ
แล้ว
ขึ้นต้นซูเราะห์
นบีไม่ได้อธิบายอะไรไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าไม่ไม่มีใช่ไหมฮะ
อืมไม่มี
รายละเอียดว่ามีหะดีษมาว่าทำไมถึงไม่มีบิสมิลลาห์
คือมาอย่างนี้ก็คืออย่างนี้
อืมครับ
ไม่ไม่ต้องไปคิดเยอะ
อืม